สวัสดีครับ อยู่กับผมมากนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับประเทศที่ซื้อขาย IC-OC ได้นั่นเองนะครับ แล้วประเทศที่ผมมาแนะนำประเทศนี้ก็คือประเทศ TOPONE นั่นเองนะครับ ซึ่งโอ้โหเป็นประเทศที่แบบผมเข้าไปดู spoil ใน Discord มาแล้วแม่ง ระบบการทำงานแม่งแบบสวยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือเราเพื่อนๆเข้ามาในประเทศแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆนะครับทำการ สร้างตัวละครอะไรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งมานะครับ นี่วิ่งมานี่นี่ผมวิ่งอยู่ พอวิ่งมานี้แล้วไม่ต้องตกใจนะครับ ด้านล่างนะครับ มันจะเป็นการ ดิ่งเอาหัวดิ่งลงโหม่งพื้นโลกนะครับ ก็ไปพร้อมลุยอาจารย์นะครับแล้วก็ดิ่งไปเลยนะฮะโอ้โหเป็นไง แบบมีเอฟเฟกต์ตรงมือตรงเท้าด้วยแม่งโคตรสวย แล้วด้านข้างแม่งโคตรสวยผมบอกเลยแม่งโคตรสวย นะฮะ แค่ตอนเข้าประเทศแม่งก็ สวยขนาดนี้แล้วอ่ะ อ้าว อ๋อเขา warp มาให้เลย พี่แม่งดีว่ะ นี่คืออะไรครับ คนเหรอ รับบัตรแต่งตัว เข้าเมืองใหม่รับของขวัญที่นี่โอเคครับ เราเพิ่งเข้าเมืองใหม่กดรับของขวัญเลย โอเคผมได้ของขวัญอะไรบ้างอะ ตรงนั้นผมเปิดดูก่อน โอ้นี่ทุกคนได้อะไรอะ กาชา1กล่องนะครับแล้วก็ รถผู้เล่นใหม่ กล่องซ่อม ข้าวผัดอะไรเนี่ย คิมบับอะไรเนี่ย แล้วก็อะไรอ่ะ ข้าวออมเล็ตอ่ะ <laughs> แล้วก็มือถือนะครับอุ้ยมีมือถือให้แล้วก็หวยขูดเฮ้ยเรา หวยขูด5อันเลยเหรอไหนเราลองใช้หวยขูดหน่อยครับเผื่อเราจะดวงดี ไหนขูดยังไงอ่ะขูดอุ้ยนี่เงินโอ้โห เวรกรรม สุดดอน ไม่เป็นไรครับคือใบแรกมันอาจจะดวงไม่ดีก็ได้ ใบต่อไปอาจจะไม่ใช่ก็ได้โอเค กด ESC นะครับเพื่อเป็นการออกจาก ใบขูดหวยนะฮะโอเคอันที่2อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่โอ้250เหรียญ พอเพื่อนๆได้ลงสู่ในเมืองนะครับแล้วก็กดรับของขวัญผู้เล่นใหม่แล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นทางด้านของการฟาร์มนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่ามันฟาร์มอะไรได้บ้างนะครับก็คือการฟาร์มนะครับคือจะฟาร์มได้แค่4ที่เท่านั้นนะครับเพราะว่าในตัวเรามีน้ำหนัก80กิโลนั่นเองคือ เราจะฟาร์มของได้แค่ 4 อย่างนะครับโอเค อย่างแรกที่ผมจะพาไปนะคือหมูนั่นเองนะครับ พอเพื่อนๆมางานหมูนะครับ ก็ทำการเก็บหมูให้เต็มตัวนะครับ โดยการแค่วิ่งไปที่ตัวหมูนะครับ มันก็จะเก็บให้เองอัตโนมัตินะครับ พอหมูเต็มแล้วนะครับ ก็ทำการวิ่งไป process อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ process จะมีอยู่ทุกงานนะครับผม พอ process เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ขาหมูนะครับ กับขาหมูทองคำนะครับ ซึ่งมันจะสุ่มได้ทุกงานไม่ว่าจะเป็นหม้อทองคำนะครับ ไก่ทองคำนะครับ มันจะสุ่มได้ทุกงานเลย เอาทองคำเอาไป craft ของนะครับ งานที่2นะครับ ก็คืองาน เก็บหม้อยานั่นเองนะครับ พอเก็บหม้อยาเต็มแล้วนะครับ ก็เอาไปโพใกล้ๆได้เลยนะครับ อยู่ที่เดียวกับจุดเก็บเลยนะครับ พอโพเสร็จก็จะได้หม้อยานะครับ กับหม้อยาทองคำนะครับ ก็ เหมือนกับหูเลยนะครับ งานที่3นะครับ ก็เก็บไข่ monster นะครับ พอเก็บเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไป process ตรงที่เก็บได้เลยเหมือนกับทุกๆงานเลยนะครับ งานที่4ก็เช่นเดียวกันนะครับ งานที่4ก็จะเป็นงานฟาร์มไก่ นั่นเองนะครับ ที่ผมได้ยกตัวอย่างมา4งานก็คือฟาร์มไก่เสร็จปุ๊บ ก็เอาไป process นะครับ แล้วพอเรา process เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็เอาไปขายที่ Economy นั่นเองนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จ งานรอบเมืองแล้วนะครับ คืองานรอบเมือง4งานที่ผมยกตัวอย่างมานี้นะครับ เพื่อนๆเลือกทำงานไหนก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆอยากจะทำนะครับ เลือกงานที่มันราคาดีนะครับ ที่คุ้มต่อเรานะครับ ในการฟาร์มรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าไหนๆเราก็เสียเวลาที่จะฟาร์มรอบเมืองแล้วนะครับ ก็เลือกงานใดงานหนึ่งที่มันฟาร์มแล้วมันคุ้มค่าสำหรับเรานะครับสำหรับผมนะครับ ผมเลือก4งานนี้ เพราะว่าราคา eco ตอนที่ผมทำคลิปอยู่คือมันกำลังพุ่งนะครับ ผมก็เลยเลือก4งานนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆอาจจะเลือกงานอื่นก็ได้ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ